ราทำมาให้ภาวนาทำคาถาทพพีพบคนละใจดีแล้วจะไม่มีอะไร าถาหน่อยพี่แอลอ้มุทิยเอ้ยคาถามหาอะไรแราพ่อมีระไม่สิ่งสัตายแแฝเาบัลงเพื่ออาการที่ตัวทนช่วยเราพ่เนื้อสาวเล่นเ้าทุกครการ เรียมยามาเก็บเงินเต็มที่เลยเพียงมหาไรแฟนผมีรักไม่ชริงนะสไใสน่ลสาวหัวลมเธออากาศคิดว่ทันเธอราวคงเี้เลยต้องเศร้า ขอนเสิร์ตมาเมือให้พี่เอลหน่อยฮะโอ้โหวันนี้เดินทางมาไกลครับพี่เอลยังไม่ตายเหรอฮะยังฮะโอ้โหพอดีว่าตายแล้วยังมาบันเขาไม่รับเดี๋ยวนับตังค์อโอ้ตังค์เยอะสิโอ้ยเด็กติดเยวะขโมยผ้ามาหรือเปล่าผ้าแอบพกยามาด้วยเดี๋ยวนับตังค์สิยี่สิบสี่สิบได้ไข่มาละเจสิบฮะเดี๋ยวโอ้โหตังค์เยอะซะเท่าไหนะพี่เอลแดสิยอขอย่งอย่างอย่ง หมดย่างร้อยหนึ่งอะโอ้โหพอดีเลยค่ะน้ำมันเมื่อกี้เมื่อกี้นั่นเป่ากระถ่าได้ยังอ่ะให้หมดยามเลยร้อยหนึ่งอ่ะเอาไปเลยโอ้โหจะดีเลผมให้หมดผมให้หมดยามเลยอ๋อเหรอนับด้วยนะครบหรือยี่สิบอ่ะเอ้ยครบกว่าร้อยหนึ่งอ่ะอ๋อร้อยหนึ่งอ่ะผมให้ร้อยหนึ่งนับด้วยครบเป่าเดียวนะอ่ะอ่ะนับอ่ะพีเอลมันไม่มีอ่ะดูดูก่อนสิยไงอ่ะอ่ะควักออกมาเมื่อกี้ร้อยหนึ่งอ่ะเหลือเท่าไหร่ เลยยี่สิบเปล่มึงทำหายมึงคืนกูมาแปดสิบเปล่เฮ้ยควักตั้งแต่เมื่อไหร่มันนี่มังกี้ร้อยหนึ่งอ่ะร้อยหนึ่ตรงไหนอ่ะกูเห็นที่แบงค์เดียวแขกพิเกศษฮะมังกี้ร้อยหนึ่งใช่ไหมฮะถ้าใช่ขอเสียงดังๆหน่อยเร็วนั่นไงฮะใช่เห็นไหมเขาตบมือใช่โอ้ยมึงติดกูแปดสิบบาทนะแขกที่ว่ายอแขกก็มังกี้ร้อยหนึ่งอ่ะเฮ้ยมันร้อยตรงไหนพอเออเดี๋ยวไปเคลียร์หลังเวทีเอามาเอา20บาทกูคืนมาเด้อวันนี้มีไอซ์มาฝากด้วยครับผมอันไหนอ่ะ เป็นไงฮะใจไอ้ผมมึงก็ฉักกล้าเล่นเนาะกระผมสวัสดีและกันเฉลยคท่านเอาวันนี้พวกเราทีมงานทุนทงทองท่านรู้สึกเป็นเกียรติจริงวันนี้ที่ได้ร่วม,มาการสกัดแสดงนะฮะฮะครับกระ <laughs> ผม <laughs> พี่ย่าขึ้นเขาผมยังไม่ได้เล่นมุกมันเป็นจริงๆพี่วันนี้ไม่พูดคำไม่สุภาพเดี๋ยวพูดคำสุภาพหน่อยวันนี้ครับผมเพื่อเป็นเกียรติกับทางเจ้าภาพหน่อยคระผมปกติพวกผมนี่จะโอ้่พูดเลยเดี๋ยวไอ้ไอ้ที่แขวนนี่เอาสารประคบไหนมาฮะ ผมซื้อมาเนี่ยแปดบาทเชียวนะครับผมสหรับวันนี้นะพวกเราก็ต้องกลัวทั้งหรดแน่เลยแดนเตอร์ขําเนี่ยแล้ว้องท่านนี้นะครับต้องขอกับประบันทึกพูดไปก่อนนะผว้ค้าตังค์ไม่บ้าก็กเมาัวนนี้เดี๋ยวไปนั่หลังเวทีนู่นไปตังค์หายว่ะเออไปไปฟังเพลงดีกว,ว่าแขกก็เริ่มเบื่อแกแล้วเออครับผมยังไงก็อย่าลืมนะพวกเราทีมงานทุนทอ,ทองนะอยู่บ้านเลขที่สิบสาทับหตะวนตะเคียนอำเภอตะเคียนจังหวัดนครสวรรค์นะเขาจำไม่ได้แล้วไม่ต้องพูดแล้วเอาเบอร์โทรอย่างเดียวพอ ประกาศให้เขาหน่อยไม่ได้ก็ลองเออครับผมไม่เป็นไรฮะอาจจะซื้อนี่ฟังเพลงดีกว่านะฮะเพลงอะไรดีฮะจะร้องเพลงอะไรล่ะให้น้องร้องสาวดีกว่าให้นร้องสาวมาร้องเนี่ยครับผมฟังเพลงช้าๆก็ไปสักสองร้อยหุ่นยานเพลงนะฮะแล้วก็ช่วงนั้นเราก็จะมาสนุกกันเลยฮะต่างหายอ่ะเออไปหาล่างเวทีมาต่างหายด้ว 怎么搞？